สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ KOAEY YGN อีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานหลายเดือนและที่เราไม่ได้มาพบมาปะมาเจอกัน วันนี้ถือโอกาสดีโกเอก็เลยไปเดินที่ตลาด ตอนนี้หน้าฝนอยากให้เพื่อนๆทุกคนระวังตัวไว้นะครับ เวลาออกไปไหนมาไหนก็พกร่มไว้ด้วย จะได้ปลอดภัยจะได้ไม่สบาย วันนี้เสียงโกเอออกจะ แหบๆหน่อยว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตากฝนนะ ก็เลยมีอาการแต่ไม่เป็นไรฮะก็คือแค่ คือเป็นหวัดเป็นอะไรเฉยๆเสียงแหบๆวันนี้เราได้เมนูเด็ดคืออ่อมน้องวัวอ่อมน้องวัวก็คือเป็นรกวัวคือ ลูกวัวที่ตายแล้วอยู่ในท้องพอเสร็จแล้วเขาก็เอาตัว รกอะมาทำเป็นอ่อมเนี่ย ได้มาชามเดี๋ยวเรามาชิมกันเพื่อนๆว่ารสชาติมันจะเป็นแบบไหนโอ้โหชามมาเลยเลยครับ นี่โกเอ้ไม่ได้ลงมือทำเองก็เลยไปตลาดมา อยากกิน เห็นเขาบอกเจ้านี้อร่อยจังเลยนะก็เลยลองเอาไปชิมดู นี่ฮะอ่อมน้องวัว จากนั้นเราก็จะมีเมนูเด็ดได้มาอีกอย่างหนึ่งคือนี่เป็นหอยเชอรี่หอยเชอรี่ที่หลายๆคนบอกว่าเป็น ตอนนี้มันเป็นสัตว์เศรษฐกิจแล้วสามารถเอามาเพาะเอามาเลี้ยงเองได้ตามขายเป็นพวกเกษตรกรต่างๆอ่ะตอนนี้เดี๋ยวนี้เขาก็เอามาเพาะเอามาเลี้ยงเองแล้วก็ส่งขายตามตลาดได้ราคาดีด้วยโลนึงหลายร้อยนะฮะ เนี่ยได้มาแล้ว เทลงไปเลย เน้นๆเลยเนี่ย กับแก้มก็ไม่มีอะไรมีแค่แตงกวาปกติมา แล้วก็มีพวกเครื่องเคียงพวกอะไรน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดปกติครับ เทลงไปเลยฮะ หอยมันหวานไม่หวานมัน เด็ดมันอยู่ที่น้ำจิ้ม ถ้าน้ำจิ้มมันโอเคน้ำจิ้มมันได้ก็โอเคทุกอย่างมันก็จะอร่อยแล้วก็จะลงตัว นะ เสียงอาจจะแหบๆไปหน่อย มีหมูกรอบแก้มด้วย นะเดี๋ยวเรามาชิมหอยกันนะ หอยเน้นๆเลยครับเพื่อนๆนี่หอยเชอรี่เอ๊ะก็ไม่เคยกินกันว่าไอหอยเชอรี่เนี่ยรสชาติมันจะเป็นแบบไหนเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะครับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเคยกินแต่พวกหอยแครงหอยแมงภู่หอยหวานหอยอะไรนะหอยเชอรี่ยังไม่เคยกินเลย นะ นี่น้ำจิ้มสูตรเด็ดเลย เต็มมากเนี่ยลองชิมดู ออกหวานๆเหนียวๆหน่อย เหมือนคล้ายๆหอยโข่งหอยอะไรเนี่ย นี่ฮะอ่อมน้องวัวไง เนี่ยเป็นลูกรกวัว เขาบอกว่าถ้าใครกินเนี่ย แล้วเหมือนกับมันช่วยเรื่องชูกำลังอะไรประมาณเนี้ย ผมก็ยังไม่เคยกินเหมือนกัน หอมกลิ่นปลาร้าอะไรเนี่ย ผักเพียบเลยฮะ หอมกลิ่น ใบ มังลัก มีทั้งฟักทองทั้งเห็ดทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยฮะ มา ฝนตกพรำๆเย็นๆเนี้ย สดน้ำร้อนๆคล่องคอเลยฮะ หมูกรอบแก้มด้วย ได้มีข้าวเหนียวนะ ได้ข้าวเหนียวสักก้อนหนึ่งจะเข้ากันเลย แก้มแตงกวาเหมือนเดิม ผักไม่ค่อยมีอะไรมาก กลับมันจะวายอ่ะ อะไรเพื่อน ตัวใหญ่ๆเลยหอย ไปเลยสองตัวเลย มา หวานเลยครับ กินท่ามกลางฝนตกในบรรยากาศเนี่ยโหสุดยอดเลยเพื่อนๆ น้องวัวเนี่ยผมก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกัน ใครเคยกินแล้วรสชาติเป็นแบบไหนลองคอมเมนต์มา พูดคุยกันดูได้ครับไม่ได้เจอกันนานเพื่อนๆ สบายดีกันไหมครับเพื่อนๆ มาต่อ เป็นไงตัวใหญ่ๆเน้นๆ เนื้อมันเหนียวๆ ครั้งแรกเลย แหม อ่อมน้องวัวนี่ก็สุดยอดรสชาติ อ่อมนี่กินเหมือนแกงเลียงครับ หอมหอมน้ำใบยะนาง <coughs> ใบยะนางต้มนี่เวลากินนี่โหเป็นน้ำสมุนไพรเลยครับ ประโยชน์เยอะเห็ดเต็มเลยส่วนมากมีผักมีอะไรพวกอ่อมพวกแกงเลียงพวกอะไรฮะ พวก แกงเลียงนี่ก็สำหรับแม่ที่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆก็จะให้น้ำนมดีให้ลูกกินนม นะครับ เข้ากันเลย หมูกรอบกับหอย มันคิดได้ยังไงอะเว้ย สุดยอดครับเพื่อน นะ ยามแรงพี่น้องทุกคน โอ้ หอยก็ตัวใหญ่ เนี่ยเป็นไงหอย ตัวใหญ่ไหมครับ ดูแต่ละตัว บิ๊กๆทั้งนั้นเลย อ่อมเนื้อก็ว่าอร่อยอ่อมน้องวัวเนี่ยยิ่งสุดยอดเลยครับ เผ็ดเพียบเลยเจ้าเน้นสมุนไพร แต่อันนี้กรอบเลยกรอบกรอบกรอบ ใครเรายังไม่เคยลอง ลองไปหาซื้อตามตลาดได้ครับ เดี๋ยวนี้ตามตลาดแล้วก็มีขายเยอะแล้ว ถูกกว่าหอยหวานเนี่ย รสชาติไม่ต่างกัน หอยหวานราคาจะแพงกว่า อันนี้เราจะราคาจะถูกกว่า มันจะมีหอยนา หอยนานี่ จะแพงขึ้นไปอีก แต่หอยเชอรี่นี่จะถูกกว่าหอยนา เอามาทำได้หลายเมนูเหมือนกัน ส่วนมากบางร้านก็จะเอาไปทำเป็นลาบ เอาไปยำอะไรประมาณแบบนี้ แล้วก็กิน ลวกกินจิ้มน้ำจิ้มก็มี แล้วแต่ว่าคนชอบอะใครชอบแบบไหนกินแบบนั้น งานว่าเนี่ยบอกไปแล้วเครื่อง ข้างนอกฝนตกไม่ได้ออกไปไหน วันหยุดก็ถือโอกาส ประมาณ ไปตลาดเดินตลาดทีตลาดเดี๋ยวนี้ก็เดินนานไม่ค่อยได้ไม่ค่อยปลอดภัยตัวเชื้อโรคพันธุ์ใหม่เข้ามาเยอะ ไปไหนมาไหนก็ต้องดูแลตัวเองระวังกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ป้องกันไว้ก่อนถึงแม้ รัฐบาลก็บอกว่าให้เอานักถอดแมสได้เฉพาะบางพื้นที่ แต่เราว่า ไปเสี่ยงหน่อยอย่างน้อยมันก็ป้องกันฝุ่นป้องกันอะไรได้อะนะ นะ กินร้อนๆนี่โอ้โหสดคล่องคอเลยครับลื่นปื๊ดเลยโล่งเลย ใครจิบคออะไรอะซดนี่โอ้โหโล่งเลยหายเลย เนื้อเป็นดุ้นๆเลยฮะ มาครับมาลุยกันต่อ ตรงนี้เข้าพรรษางดเหล้าเข้าพรรษา ใครไม่กินก็ดี3 เดือน ถ้าหยุดได้ตลอดไปผมว่ายิ่งดี ดีต่อสุขภาพด้วยอย่างผมนี่ผมไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ผมก็โอเค หนึ่งประหยัดตังค์ด้วยสองสุขภาพ สุขภาพไม่โทรม ประหยัดตังค์ในกระเป๋า นะ ไปต่อ โอ้ เนื้อเลยครับ นี่เห็นไหม ตัวเน้นๆใหญ่ๆหอย ผมว่าจริงๆมันตัวใหญ่นี่ก็หั่นมาเป็นชิ้นๆแล้ว นี่ขนาดหั่นมาแล้วนะครับเนี่ยถ้ายังไม่หั่นผมว่าโอ้ ชิ้นหนึ่งนี่เต็มปากเลยนะ นี่ขนาดหั่นมาเป็นชิ้นย่อยๆย่อยๆยังคำใหญ่เหนียว เหนียวเหนียวดีกรุบกรุบกรุบกรอบ กรอบอยู่ครับ แล้วนี่กรุบกรุบกรุบเลย ถ้าเพื่อนได้ยินเสียงกรุบกรุบกรุบเนี่ย รสชาติเนี่ยมันสุดยอดเลย อยากจะว่า แซ่บเสย ดูอยู่หลายเมนูเหมือนกันนะไม่กินเดินไปเดินมาเดินไปมา ไม่เอาอะไรไปกินกับเพื่อนๆดิไปมา เจอ <coughs> อ่อมน้องวัว ราคาเพิ่งจะลงใหม่ๆเลย พาบอกโอ้เนี่ยเพิ่งจะได้มาวันนี้ได้มาพิเศษอ่อมน้องวัว ลองเอาไปชิมไหม แล้วเอามา เสนอมาแล้วก็จัดให้ทั้งหนึ่งชุด มันก็โอเคนะ นะ มีหอยช็อตหอยเชอรี่ช็อต นี่มันช็อตไปได้มันตายแล้ว ช็อตมันต้องเอาเป็นตัวทั้งเปลือก มันก็จุ่มเป็นน้ำจิ้ม อันนี้มันหั่นมาเป็นเนื้อๆแล้วมันช็อตไม่ได้ เนื้อคือจิ้มจิ้มอย่างเดียว เป็นไงเพื่อน สุดยอด ลองไปหาชิมกันได้ เดี๋ยวนี้แทบจะทุกร้านแหละร้านยำร้านตำร้านอะไรจะมีหอยเชอรี่มาหมด ใครเผลอๆสั่งยำข้าวโพดตำผลไม้เขาจะใส่หอยเชอรี่ลงไปด้วย มันเรียกเป็นเศรษฐกิจแล้วเมื่อก่อนมันหาซื้อยากเดี๋ยวนี้เขาเพาะเลี้ยงกันเอาไปขายตามตลาดพ่อค้าแม่ค้าก็ เริ่มเพาะเองเลี้ยงเอง แล้วมันเลี้ยงง่ายฮะ ต้นทุนถูกไม่แพง ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันหลังจากที่ไม่ได้เจอเพื่อนๆมานานโอ้หลายเดือนเลยที่ไม่ได้ลง เพราะว่าเบิกว่ามันโอกาสไม่ค่อยอำนวยด้วยอะไรด้วยก็นะครับ อย่าเพิ่งลืมกันนะครับนานๆมาเจอกันที เดี๋ยวจะ พยายามจะลงบ่อยๆลงเรื่อยๆฮะหาอะไรใหม่ๆมา เสียงเสริงอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยเสียงแหบเสียงอะไรหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ